แรกเธอ op top
เทอออฟท็อป
เฮอ op hop
เฮอออฟฮอป
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนซินแล้วทำไมวันนี้เน็ตมันดีอ่ะ ทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปจากคราวที่แล้วเยอะเลยอ่ะ ยูไปทำอะไรมาหรือยูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
เออทำไมเสียงมันชัดเจนอ่ะ เฮ้อ ot hot
เฮอออทฮอต
เนี่ยอันเนี้ยชัดเจนมากเลยอ่ะ โอเค เนอ ot not
เนอออทนอต
not นะอย่าลืมลงท้ายด้วยเสียงตัวที แต่บางทีหนูอาจจะลงท้ายด้วยเสียงตัวทีแต่ว่าครูห่านไม่ได้ยินอาจจะเป็นเพราะเนื่องจากคลื่นหรืออะไรเงี้ย the ot dot
เดอะออทดอท
เออเนี่ย วันนี้เพิ่งได้ยินเสียงตัวทีอ่ะ เกิดมาไอแทบไม่เคยได้ยินเสียงตัวทีอยู่เลยเพราะเน็ตไง โอเค the og dog
เดอะออกเกอร์ด็อกเกอร์
b ack back
เบอแอกแบ็ค
p ick pick
เพออีกบิ๊กเอพิก
อีกทีดิ
เพออีกพิก
pick โอเค
พิก
O O
โอโฮ
D จะเย S yes
เยเอสเยส
จ้ะ อ้าวคำที่ช็อตโอคำที่เสียงสั้นตัวโอ มีคำว่าอะไรบ้างก็คือคำที่สะกดด้วยตัวโออ่ะ
ฮอป
เดี๋ยวแป๊บนะ top โอเค
ฮอป
โอเคครับ
ฮอต
hot โอเค
นอต
จ้ะ
ดอท
จ้ะ
ดอก
เฮ้ยนี่1 2 3 4 5 6แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ
ด็อก
โอ เคเปล่า คำที่
เอ้าไม่ใช่
อะไรอะไร อะไรของยู เอ้ยดูจะบอกว่าอะไรซิน
อ้าวไม่ใช่คำว่า dog หรอ
ด็อก อ๋อครูหันขอโทษ ครูหันผิดเองขอโทษครับ <laughs> I'm sorry โอเคอ่ะคำต่อมา คำที่ไม่ใช่ตัวโอสะกดอะ ซิน
แบก
back โอเค
พิก
เออออกเสียงชัดเจนดีมากวันนี้
ฮู ฮูฮู
ฮะ อะไรนะ
อะไร ว่าอ่านว่าอะไรอ่ะโอ
โอ้ โอ้จ้า โอ้ no อย่างเงี้ย โอเคป่ะ
โอ
โอ้ ไม่ใช่โอ
โอ
โอ้
โอ
ใช่โอ้ my god อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือโอ้เนี่ย โอ
แล้วก็ yes
จ้ะ yes โอเคเฮ้ยเคยเรียนแล้วนี่ ซินเราเคยเรียนแล้วนี่
ใช่เคยเรียนแล้ว
อ้าวไอเพิ่งรู้เอาใหม่ โอ้ย อะไรกันเนี่ย อันนี้ก็คือ เฮ้ยเคยเรียนแล้วนี่ อันนี้เคยเรียนยัง ยังเนาะ
อืม
เฮ้ยเคย เฮ้ยทำไมเคยเรียนแล้วอ่ะ ซินเราเคยเรียนตั้งเยอะแล้วนี่ เดี๋ยวครูหันดูก่อนครูหันทำอะไรผิดเนี่ย
หนูเคยจดไว้อยู่หาก่อนสมุดเล่มไหนวะ
อุ้ยเนี่ย ซินไม่ต้องดูหรอกดูเนี่ยรู้แล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้50แล้ว โอ้ย ไอดูผิดไปเมื่อกี้ อ้าวอันนี้ก็เสียง R R R อันนี้
อ่ะ
far
ฟา
farm
ฟาร์ม
arm
อาร์ม
R อันนี้ R แล้วก็ t ก็เป็น art
อา
art
อา
part อะไร
ภาค
park
ภาค
chin
ชิน
such
ซัน
fleur fleur y fly
บลูวายวาย
watch
วอต
โอเค good แล้วก็ คำที่มี R สะกดด้วยตัว R มีคำว่าอะไรบ้าง
ปา
ว่า ครับผม ฮะ
ตาม
ฟาร์ม
โอ
อาร์ม
ฮา
heart
ฮา
park
อาร์ อาร์
art โอเค ชิน you มีเอ้ยขอโทษชิน <laughs> ซิน you มีรูปใหม่ไหมสักรูปหนึ่ง
หาก่อนแป๊บนึง
ครู ครูห่านขอดิ you ถ่ายเลยก็ได้นะอะไรอะไรก็ได้ แค่เอารูปใหม่แค่รูปหนึ่ง อย่าเอามาใส่วิดีโอไงซิน โอเคนะซินนะ
ค่ะ
ครับ thank you โอเค คำที่สะกดด้วย ch มีอะไรบ้าง
ฮะ
เป็นเด็กคนนี้บอกว่าจะไปเช่าหออยู่ โอ้ซักผ้า
ชิน
ชินจ้ะ โอเค
ฉันอะไรอะ
Such
ชัด
such แล้วก็อะไร
วอ
Watch แล้วก็คำด้วย y อ่านว่าอะไร
ไฟ
Fly further fly โอเค แต่ง อันนี้อาเติมนี่ก่อน คำแรกอะไร
คำแรกเหรอ หรืออาร์ต อาร์ต
Art
ฮาร์ด
จ้ะ
อาร์ม
อือหือ
ลา Pig.
อะไร picker มาไง
Pig.
ภาค
รู้คำนี้อีกแล้ว สัตว์
Such very good ถูกต้องแล้วชิน ถูกต้องแล้วซิน
What
Watch
By
Fine โอเค หนูแต่งประโยคสามเอาสามคำพอนะ เอาแบบเร็วๆหน่อย เราจะได้มีเวลาอ่านนิทาน Far far farm arm far แปลว่าไกล ฟาร์มก็คือฟาร์มอะฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะ arm ก็แขน ซินเสร็จยัง เฮ้ยเร็วๆหน่อยจะหมดเวลาแล้ว
ไปค่ะ
ฮะ
กำลังส่งไป
โอเคโอเค ส่งมาแล้วก็บอกด้วยนะ
นะ
ส่งมาแล้วก็บอกว่าส่งแล้วค่ะ ทุกครั้งต้องบอกงี้นะซิน ห้ามส่งมาแล้วเฉยๆ เพราะว่าเราเรียนกันเราไม่เห็นกันไงเราก็ครูหันก็ไม่รู้ว่าหนู ส่งอะไรเงี้ย จะได้ประหยัดเวลา อ้าวส่งมาแล้วทำไงบอกว่าอะไรซิน
ส่งไปแล้วค่ะ
โอเค ถ้าเกิดยูไม่พูดไอก็จะบอกให้ยูพูด จะได้สื่อสารที่ถูกต้อง I want to go to a chicken farm โอเค I want to go to a chicken farm เขียนด้วยสีสว่าง Father broken arm อันนี้สะกดผิดนะตึซิน
อืม
Broke ต้องใช้คำว่า broke broke his arm My sister is very far from me โอเค อันนี้ good โอเค อันนี้ครูหานก็ส่งกลับไปให้ท่าน โอเค เราก็มาลุยกันที่นิทานเลยนะครับ ดีมากซิน สปีด นิทานถึงไหนแล้วเอ่ย เรื่องม้านี่อ่านยัง
อ่านไปแล้วค่ะ
เรื่องนี้เรื่องไก่อ่านยัง
ยังค่ะ
โอเค อ่านตามครูหานรอบแรกแล้วรอบสองยูก็โซโล่เองโอเค
ฮะ
Nest
นี้
Nest
นี้
ออกเสียงให้ชัดเจนนะ This
C
X
A
She
She
In
In
Get
Get
Box
The
Hen
Hen
The box
The
A nest Nest.
Nest.
Okay. This is a fat hen.
This is a fat hen.
The hen has a nest
The hen has a nest
in the box.
In the
ซินพูดใกล้ๆไมโครโฟนหน่อยนะ She has eggs in the nest.
She has eggs in the nest.
Good good พูดอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วใกล้ไมโครโฟน A cat sees the nest and can get the eggs.
And can get the egg.
อ้าวซินโซโล่เองเลย one two three go.
This is a fat hen.
Fat hen.
Fat hen.
จ้ะ
The hen is nest
Has a nest, has a nest
has a nest in the box.
In the box.
She in the box.
ออกเสียงให้ชัดเจน She
She has egg in the nest.
Nest
A cat see the nest and can get the egg.
The egg อ่านว่า the eggs
The egg.
เพราะว่ามันตัว e ก็ต้องใช้เป็น the โอเค lesson 12 อ่านตามความอ่าน
Lesson 12.
ไอตัวเนี้ยก็คือ you รู้ไหมอันนี้เลขภาษาโรมัน you รู้ไหมเนี่ย อันนี้ก็คือ10อันนี้ก็คือ1แล้วก็1เอามาบวกกัน กลายเป็น lesson 12 โอเค Can this old fox
Can be
catch the hen?
catch the hen?
The fox can catch the hen
The fox can catch the hen
and get the eggs
and get the egg
in the nest.
in the nest.
Run, Rap
Run web
and catch the fox.
and catch the fox.
อ้าว ลุย one two three go.
Can this old fox catch this him?
Catch the hen.
Catch the hen. The hen.
The fox.
The fox can catch the hen and get the egg in the nest.
Good.
Run, ran and catch the fox.
Run, Rap and catch the fox.
Run and cut the fox.
Catch the fox.
Catch the fox.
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 Catch the fox.
Catch the fox.
Catch the fox.
Catch the
Catch the fox.
Catch the
Lesson 13. Pond. Pond.
เสียงมันหาย Pond.
Pond.
โอเค Ducks them
Them.
feed
Feed.
Nail
Nail.
I
I.
Buy
By.
Will
Will.
Nail is by the pond. I see ducks on the pond.
I see duck on the pond.
I see ducks on the pond.
I see duck on the pond.
Neil sees the ducks
I see the ducks
and will feed them.
and will feed them.
She cannot
She cannot
get the ducks.
get the duck.
1, 2, 3, go.
Nail is by the pond. I see ducks on the pond and will feed them. She cannot get the ducks.
Very good. Lesson 14.
Lesson
Hold.
4,
Two.
4,
Blind.
Blind.
Mary. Hand. Kind.
Cry.
This old man cannot see.
This old man cannot see.
He is blind.
He is blind.
Mary holds him by the hand.
Mary hold him by hand.
By the hand. She is kind.
To the old blind man.
To the old blind man.
One, two, three, go.
This old man can see.
เอ้ยไม่ได้ยินเลยซิน
This old man cannot see. He is
Blind.
Mary hold him by the hand.
อือหือ She is kind. ไม่ได้ยินเลย She is ซินพูดใหม่เลย She is kind to the old man, old blind man อะ
Kind to the old man.
อ้าวทีนี้ถ่ายรูปตัวเองหนึ่งรูปมาส่งมาครูหันรอเลยซินไอรอรับแล้ว
ตายลูก
ถ่ายเลย โชว์เลยแล้วส่งมาเลย มันจะขี้เหร่ไงก็ช่างมัน เอาแค่รูปใหม่ เสื้อผ้าชุดใหม่พอจบ
น้ำยังไม่อาบเลย
เฮ้ยช่างมันมิวไม่ต้องอาบน้ำหรอกเออเอาแบบซกมกเงี้ย
อืม
ได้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 ซินได้ไอไม่ซีเรียส ไม่เป็นไรหรอกซิน เอาเลยถ่ายมา แล้วครูหันก็จะ เอารูปไปเก็บไว้แล้วก็ทำวิดีโอ อันนี้อ่ะ พรุ่งนี้ก็ถ่ายอีกรูปหนึ่ง
โอ้ตาย
ฮะ ถ่ายมายังซิน
แป๊บนึงนะ ส่งแล้วค่ะ
โอเคไหมซิน ส่งมาแล้ว นี่คือรูปยูตอนนี้เหรอ ยู รูปยูทำไมมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะมันเก่าๆเหมือนกันหมดเลย โอเคโอเคโอเค ก็ เอาตามนี้เลยให้รูปอยู่ โอเค ขอบคุณนะครับซินรูปอยู่แล้วก็ งั้นวันนี้ก็จบตรงนี้ก่อนนะซินนะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณซิน
สวัสดีค่ะ
จ้า